ฉันอยู่กันสองคนอ่ะฉันก็พูดกันปกตินึกออกไหมแต่พวกเธออ่ะเข้าข้างจนแบบไม่ลืมหูลืมตา
ไม่จริงเลย
จริงๆแต่อยู่กันน่ะอยู่กันเองอ่ะก็คุยกันปกติแต่พวกเธอก็แบบพี่พีพี่พีพี่พีอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาแบบเข้าข้างอะไรก็พี่พีท
นี่ก็อยู่
นึกออกไหม
เฮ้ย
อยู่ที่ไหนคะ
ไม่ใช่มันจริงๆทุกคนเอาแต่เข้าข้างแล้วก็เหมือนหนูแบบเป็นคนไม่ดีอ่ะแล้วพัดโดนทุกวันอ่ะมันก็เซ็งนึกออกปะมันก็ไม่อยากยุ่งนึกออกไหม
ไม่จริงนะหนู เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อน
ก็เลยแบบอยากทำอะไรก็ทำกันเลย มันโดนหลายรอบเกินละ
วันนี้ วันนี้เขาอารมณ์ไม่ดี
ทั้งเรื่อง ทั้งเรื่องคิวบ้างเรื่องพี่พีทบ้างเรื่องนู่นเรื่องนี่บ้างบางทีมันก็น่าเบื่อนึกออกไหมมันไม่สนุก
อุ้ยโทษโทษโทษ ไปถ่ายรูปกัน
ฉันอยู่กันเองอ่ะฉันโอเคฉัน happy เว้ยแต่ว่าการที่ทุกคนมาแบบเขาก็ชอบแบบว่าพี่พีถูกพี่พีอย่างงู้นพี่พีอย่างนี้อ่ะว่า
อะไร โอ้เขาเล่นด้วยหนู
มันเยอะเกินไปพี่พีทุกวันไม่มีความสุขจริงๆน่าเจือนน่าเจือนน่าเจือน
พี่ถือให้พี่ถือให้ แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปไปถ่ายรูป
จะไปไหนพี่พี
พี่ถือให้พี่ถือให้สองคนพี่
ไปไหนอ่ะ
ไป
ไม่พี่พีถ่ายรูปสิ
ถือให้
ฮะ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะโกฮับนะคะอ่ะ
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยง้อหน่อย
ไม่หนูไม่ได้โกรธกันหนูโกรธคนในนั้น
อ๋อโกรธ โกรธโกรธโกรธคนในนี้หรอ โกรธใครเดีย โกรธใครเดีย
เดี๋ยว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 
เออ
อุ้ยลืมเอาแขนเสื้อใส่ทำไมไม่เตือนหนู พี่เมย์แล้วไม่เตือนหนูอ่ะแล้วหนูก็เดินมามีแขนเสื้ออยู่อย่างเงี้ย ใช่ใช่เหรอมันใส่แค่ถนน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราเดี๋ยวเราปิดก่อนเพื่อจะถ่ายรูปเนาะ
เดี๋ยวใส่เสื้อก่อนใส่แขนเสื้อก่อน โมโหคนคนใน ติ๊กต็อก ลืมใส่แขนเสื้อแล้ว
พี่เมย์
ทุกคนดู ใส่แขนเสื้อให้น้องก่อน จะขาดไปไหนอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรน่ารักดี
แล้วข้างนี้ยังติดอยู่ทำไงอ่ะ
เมื่อไรก็เด็ก
มันหลุดเหรอ
ไม่เป็นไร
มันหลุดเหรอ
เสื้อขาดไปแล้ว โมโหเมื่อกี้บ่นไง
บท
บ่นจนเสื้อขาดเลย บ่นจนเสื้อขาดไปแล้ว อ่ะ บ่นจน
พี่พีมัน
แล้วแบบข้าง
เสื้อขาด
ตลกอ่ะ
ข้างหนึ่งมันขาดเลย
เอาออกไปอีกข้างหนึ่งเลยเนี่ยเอาออกไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้
จะไม่ให้คนเห็นจักรแล้หนูทำไมอ่ะ
เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้
ถ้าหนูขาดแล้วอ่ะ
อ่ะเธอไปยืนหน้าร้านอยู่ที่ไหนสองคน <laughs> ตอนนี้นะคะก็มาเยี่ยมนะคะ อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือโกฮับสาขาถนนจันทร์นะคะแล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งนะคะอยู่ที่รังสิตนะคะอยู่ที่ซอยมอรังสิตนะคะอย่าลืมมาชิมกันนะคะ นี่อย่าลืมมาชิมกันนะคะนี่ค่ะข้างในร้านบรรยากาศร้านนะคะ นี่